ทำไมคุณพิชัยถึงรู้ว่าจุดสูงสุดของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ทำไมไม่ใช่ หนึ่งแสนสี่หมื่น หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครับ
อันนี้เป็นวิธีดูกราฟแบบคนส่วนน้อยของผม ก็คือผมจะเป็นคนส่วนน้อยในทุกมิติ เวลาเราตีความเหตุการณ์สถานการณ์ข่าวสารเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันบวกมาก เราเป็นคนส่วนน้อยได้อยู่ละ แต่ว่าการจับจังหวะในรายละเอียดผมต้องดูกราฟแบบคนส่วนน้อยเป็นด้วย ซึ่งไม่ใช่เทคนิค ซึ่งวิธีดูกราฟแบบคนส่วนน้อยเนี่ย ผมก็จะต้องรู้ก่อนว่าเทคนิคเขาดูยังไง แล้วตรงไหนเป็นสัญญาณซื้อของเทคนิค แล้วคนจะตัดสินใจซื้อตรงไหนด้วยเหตุผลอะไร แล้วมันก็จะหักลงตรงนั้น ยกตัวอย่างนะ ในโซนประมาณแสนสองเนี่ย ประมาณนะ บวกลบเนี่ย ที่ผมมองว่าตรงเนี้ย มันเป็นการกลับตัวของภาพใหญ่ทางเทคนิคที่ชัด ชัดมากๆ เพราะฉะนั้นน่ะ มันจะไปต่อไม่ได้ เพราะคนจะเชื่อใน pattern เทคนิค
อืม
ให้คุณสังเกตดูเลยนะ เอา หก เดือนย้อนหลังเลยนะ ถ้าคุณไปดูเลยว่าเมื่อไหร่กราฟสวย เทคนิค confirm แล้วคนโพสต์เขียวกันเยอะๆ แล้วเฮกันเยอะๆนะ สักพักลง
ครับ
แล้วตอนไหนที่โพสต์แดงยาว แล้วก็เริ่มกลัวว่าจะลงตรงนั้นตรงนี้ สักพักขึ้น
อืม
เป็นอย่างนี้ทุกทั้งหมดเลย
แล้วส่วนของทฤษฎีที่คุณพิชัยใช้เนี่ยนะครับ คนทั่วไปสามารถใช้ได้ไหมครับ
ก็ต้อง คือต้องดูกราฟแบบใหม่ ผมดูกราฟเนี่ย ผมดูว่าคนอื่นดูกราฟยังไง ผมไม่ได้ดูกราฟโดยตรง
ตัวทองคำเนี่ยมีโอกาสไปต่อไหมครับ หรือว่าจบรอบขาขึ้นแล้ว
คือที่ผ่านมาผมอะยืนยันทองคำไปต่อมาตลอดนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ละ
อืม อืม
ตอนนี้ผมมองว่าทองคำก็อันตรายละ ควรจะทยอยขายแล้วออกจากตลาดไปเลย
อืม
โดยผมจะไม่พูดในรายละเอียดนะ ว่าจะลงเมื่อไหร่จุดสูงสุดอยู่ตรงไหน ผมไม่รู้ ผมไม่บอก เอาเป็นว่าถ้าเราจะชนะเกมนี้อย่างง่าย ให้ทยอยขายแล้วออกจากตลาดไปเลย แล้วที่เหลือไปกะเอาเอง แล้วเวลาลงมาก็ไม่ต้องซื้อ
อือฮึ
ครับ แค่นี้แหละ